นี่ครับพี่ อ๋อห้องจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ แล้วคือเขาจะห้องห้องก็อยู่ฝั่งไหนพี่
ฝั่งเนี้ยตรงเนี้ยเดี๋ยวผมพาพี่ไปเดิน
อ๋อ
กลางวันไม่ค่อยอะไรเหมือนจะน็อก กลางคืนอ่ะหลังประมาณตีสองตีสามเหมือนกับไม่มีเวลาพาหมาไปขี้เยี่ยวก็ปล่อยให้หมาไปขี้เนี่ยทางนี้คือเยี่ยวละ
อืม อันนี้คือเยี่ยวหมาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เดี๋ยวพี่เดินเดินลงบันไดข้างล่างกับผมนะ
ครับ
เดี๋ยวมันจะมี อันนี้คือเขาตีแบบ พาราการอ่ะ ตี
นี่ฮะ อ๋อแสดงว่าข้างใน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 รั้วไม้อันเนี้ย ก็
อยู่ห้องล้างๆหมาไล่เข้า
อ๋อก็จะเห็นขี้หมาเต็มไปหมดเลยครับ นี่นะครับ ลูกบ้านเดินลงมาก็จะต้องระวังอย่างเงี้ยฮะ ต้องคอยสังเกตว่ามีหมาหลุดออกมาไหม
ใช่ใช่แฟนผมจะไปทำงานนี่ก็ต้องคอยดูประจำอะ
อืม นี่นะครับใช้ชีวิตลำบากมากนะครับ ลูกบ้านในคอนโดธานี
เวลาเดินไปไหนก็กลัวครับผมแล้ว
เออ
ห้องผมมี ลูกเล็กแล้วก็มีแม่ผมอายุเจ็ดสิบอย่างเงี้ย จะเดินลงมาก็ไม่กล้าครับผมแล้วก็ ไปกัดรองเท้าบ้างอะไรบ้างเขาบางทีเขาเหมือนตั้งใจปล่อยครับเปิดประตูทิ้งไว้อย่างเงี้ยทั้งวันทั้งคืนเงี้ย
พี่อาศัยอยู่ชั้นเดียวกับ
อ๋อผมอยู่ชั้นบนครับเขาอยู่ชั้นเก้าครับผม
เออ อ๋อพี่อยู่ชั้นอีกชั้นถัดไปอีกชั้นหนึ่ง
ผมอยู่ชั้นสิบเขาอยู่ชั้นเก้าแต่หมาก็วิ่งขึ้นไปคาบรองเท้าบ้างอะไรบ้างแล้วก็ มันลงไปหมดอะครับขี้เยี่ยวทุกชั้นเลย
อืม
เขาไม่สนใจครับ
ปกตินะครับเอ่อหมาที่ที่หลุดที่เขาปล่อยออกมาเป็นหมาพันธุ์อะไรบ้างครับ
พิทบูครับ
อเมริกันพิทบูลใช่ไหม
ครับผมพิทบูหมดเลยครับเจ็ดตัว
เออ เจ็ดตัวเลยครับ
ครับผม
แล้วที่เขาหลุดออกมาหรือว่าปล่อยออกมาเนี่ยประมาณกี่ตัว
มันเห็นบางวันก็สามบางวันก็หนึ่งแล้วแต่ว่ามันจะออกมา แต่เขาเปิดประตูห้องทิ้งไว้อย่างเงี้ยเปิดประตูที่ห้องทิ้งไว้เงี้ย
เป็นแบบนี้มานานยังครับ
โอ้โหเป็นมานานแล้วครับเขาเอื้อมกันหมดแล้วครับ
อืมหมาที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยครับเคยกัดคนบ้างไหม
เคยนะ คือรู้สึกจะแบบเข้าไปในลิฟต์อะกัดในลิฟต์
กัดคนในลิฟต์เลย
ใช่
อืม
เพราะเหมือนเหมือนเท่าที่ที่นิติทราบก็คือเขาให้ค่าทำขวัญไปแค่พันเดียว
อ๋อ อืม
เออ ก็คือทางนิติอะค่ะไม่ได้นิ่งนอนใจก็คือเราอะไปร้องทุกหน่วยงานที่เราสามารถทำได้ไม่ว่าจะแจ้งความไปเทศบาล ทำทุกอย่างอะค่ะที่ลูกบ้านแจ้งเรามาแม้กระทั่งตัวนิติเองอะนิติก็เจอหมาเมื่อวานเนี้ยสดๆร้อนๆเลยมันเดินลงมาเนี่ยให้รอบไปหมดเลยอะ
อืม
คือ ไม่ว่าจะแบบเช้ากลางวันเย็นอะ คือจะได้จากลูกบ้านทุกวันเลย
อืม
หมาหลุดหมาหลุดอย่างเงี้ยทุกวันทุกรอบ
อ่า
อืมซึ่งแบบ มันทำให้ลูกบ้านคนอื่นเขาเดือดร้อนนะอะไรอย่างเงี้ย
เราเคยได้แจ้งเอ่อเจ้าของห้องไปไหมครับ
แจ้งแล้วแต่เจ้าของอ่ะเหมือนแบบไม่อยากจะรับรู้อะไรเลย
อืม
เฉยมากเพิกเฉยมากเมื่อวาน
อ่า
ก็เลยไม่ไหวด่าซะ
อ๋อ
ขนาดด่าแล้วก็ยังเฉย
อืม
มึนไม่รับรู้อะไรใดๆทั้งสิ้น ซึ่งซึ่งทางเราอ่ะเราได้โทรหาแม่เขา
อืม
เราก็บอกว่าเออเนี่ยรบกวนหน่อยนะช่วยมาดูแลลูกสาวคุณหน่อยมาเอาหมาออกไปด้วยเพราะลูกบ้านเดือดร้อน แม่ก็ตอบเดี๋ยวย้ายแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวย้ายแล้วเดี๋ยวย้ายแล้วอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่เคยแบบที่จะเออเร่งรีบมาดำเนินการอะไรเลยอ่ะ
อืม เป็นแบบนี้มานานยังครับ
ช่วงก่อนๆเนี่ยไม่หนักเท่าเนี่ยคือตอนนี้หนักมากกัดรองเท้ากัด คือทำลายข้าวของลูกบ้านอ่ะ
อืม
โอ้ย มัน มันวิ่งลงไปข้างล่างเหรอ มันมาแล้วเด้อ ไอ้มันมาแล้ว ตอนนี้มันอยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ย
อยู่
อยู่ไหม
อยู่